เอาไปยังอีน้อยบ้านนี่พี่น้อง
ให้แล้วพี่น้อง
เอา น้ำตาแดงหมดแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ให้เอาทายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันให้เฮ็ดแพ้วันค่ะ
โอ้ สบายดีพี่น้องโอ้ยไปหับมาแล้วก็จะเป็นมึนเนาะตัวเอ้ย เออไดโนเสาร์เพิ่นว่าไดโนเสาร์อ่างเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนไดโนเสาร์น้องมาหน้าพี่น้อง พี่น้องบางคนว่าไดโนเสาร์เพิ่นบอกพอมาเบิ่งไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อะไรเป็นอย่างนั้น
<laughs> เขาว่า
แม่ว่าเหมือนม้าโยกเลย
เอ อเขาว่าเหมือนม้าม้าที่เขาเล่นเด็กน้อยเห็นไหมไดโนเสาร์เพิ่นมาพี่น้องเลยอันนี้งูเด้พี่น้องอันนี้งูงูเพิ่นอันนี้ก็ไม่รู้เป็นรูปกันกระสือหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่น้อง <laughs> เป็นคนเป็นคนจับตัวยังกับบ่รู้พี่น้องเนี่ย
คนคนใส่เกือบยอง
โอ้หรือว่ากระโปรงเพิ่นเด่นเนี่ย
อันนี้กระโปรงอันนี้เกือบยอง
โอ
อันนี้มือ
้
อันนี้กับมือ
หมูนี่มาเกือบส้นสูงเลยแม่ เออขากอีหลีเลย
อันนี้ก็หน้าเอิกเพิ่นบ่อันนี้
เออน่าเออ แล้วทางนี้แม่เฮ็ดหยังมานี่
กินข้าวแกงหน่อไม้กินข้าว
แกงโอ้ยเขาก็จะได้กินแต่แกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง
คะแนนได้กินหน่อยกว่า
กะแนวได้กินหายากก็ได้มันว่า เออ
บ่ได้กินได้ง่ายๆเด้
แล้วก้องจ้องเห็นหยังก้องจ้องอ่ะ
อันน่ะพันยาครับ
เนี่ยอยู่ตำหุ่งย่ำได้ครับ
ครับแจกไรนี่แหละ
เอออ่ะ
ข้าวเดียว
โอเค
แจกน้อยเสร็จ
เออเพราะว่าทาแกงหน่อไม้เนาะ
ครับ
ขันเขาตำก่อนมันจะระคายเครื่องเนาะ
แม่นครับ
แม่นแม่น
พี่นางเรามาอีดีแจกน้อยนี่
แกงหน่อไม้ตำหุ่งผักบุ้งละเพิ่นนะ
ครับคือจะเข้ามากันลาบลาบม้วนล่ะ
ลาบก้อยขอว่าเบิ้งไอ้เนี่ยหลานอยากให้เบิ้งไดโนเสาร์น่ะ
ไดโนเสาร์
เขาวาดแล้วน่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวโอ้ยสวยจัง
เออเออสวยจัง
สวยได้
เออ
สวย
สวย
สวยเด้มันว่า
สวยสวยสวย
สวย
เออเออ
สวย
สวย
เออ
อืม
อย่าไปเหยียบของเพิ่นเด้อพี่น้องแกงเนาะ
ใจ
แกงหน่อไม้เพิ่นน่ะเพิ่นมีแบบพริกอ่อนใส่อยู่เนี่ยพี่น้องลูกโดด
ใจใจ
ครับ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  เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้แม่แป๊บเดียวผมอยากให้ข่อยกลับไปเบิ่ง
ใจใจ
เข้าไปไปเดินไป
ใจใจ
อ่ะพี่น้องมาเลย อ่าตัวปูปลาแดกมันใช้แล้วเนี่ยตากกันปูปลาแดกโอ้อยู่ในหม้อ สาวมันจะแกงสุบาวคอเขาเล่นลีกัน
จะวนกันนะไปตำหุ่งนะ
เนี่ย งั้น
เดี๋ยวปิ้งไก่ให้ออกมาอุ่น
อืมเออแม่นปิ้งไก่มาอุ่นนั่นแหละ ขึ้นหน้ามาสิมากินหน้าลืมไปกินข้าวกับกล้วยอีกนอนเลย โอ้มันสิบ่เข้มบ่คุณแม่ ตามซ้อนเลยเนี่ย แต่ว่าบาบ่ได้ว่าบัดน้ำบัดเฮ็ดแล้วแล้วมัน บวงจนเหน็บหูไว้ ใส่ไปแป้งนัว เอาพี่น้อง โฟดแล้วบัดนี้ ทางพูดกับพานต่ำบอกฮุงแย่กับน้องเพิ่นน่ะ โอ้
ประสานมา
พ่อกับลูกเนี่ยย่างมาแรง อ่านั่นทำพ่อกับลูกได้พี่น้อง ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเบ้ยพี่น้องเลย ไปบัดนี้ ไปตำบักหุ่งกันพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องมาคราวนี้บ่าวเพชรจะมาตำส้มตำสุกินเด้อพี่น้องเอาบ่าวข้อเตรียมยังเนี่ยเฮาตำหุง
ครับกับมีแป้งเนาะปลาแดกชูรส
อัน อันนี้กระเทียมก็พริกใส่ไปเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ตำสุลูกหลานกินใส่แป้งนัวเพราะว่าไม่ไม่มันกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเรา
ครับ มื้อนี้
ขอความพ่อป่ะ
ไอ้เราอยาก
<laughs>
อยากโชว์ฝีมือครับมื้อนี้ไอ้ครับ
โชว์ฝีมือ อืม แต่ว่ามันมีเสียงดังนะเด้อพี่น้อง
อืม อืมอืมเอาขึ้นมาแม่
เออ <laughs> กระเด็น อืม มันกระเด็นพี่น้องเลย อันนี้เขาครบแล้วเนาะ
ครับครบหมดแล้วครับ
เออเอา
เหลือแต่อัน ซั่วใส่กันซื่อๆ
เออเส้นบักฮุงปลาแดกอันนั้นน้ำละนั่นให้อ้ายเนี่ยอันซ่อน ซ่อนคันมี
ซ่อนง่ายตี
ซ่อนไงครับเอาพี่น้องโขกแก้น้อยก่อนพ่อหยาบเนี่ยละ พอ ให้เส้นบักฮุงแก้น้อยก่อนสไตล์บ้าเพชร
นะครับซ่อนง่าย
ตำ ไฟมันกระเด็น ซ่อนไงวันนี้ค่ะ
นี่นี่แน่หมดกันทิ้งเลย
ปรุงด้วยน้ำปลาก่อนเลย
ครับ
น้ำปลาประมาณนี้
ครับ
ปลาเด็ก
สูตรสูตรว่าเพชรนี่บ่ใส่น้ำตาลเนาะ
พอครับ หรือว่าขันน้ำมันจะกินกับไส้ก็ได้ ปลาแดกอันนี้เลยได้พี่น้อง
เอ้ยหอม
เออซ้ำนี่พ่อก่อนน้ำเนาะ
ครับ
จะน้อยกันเข้มเราขึ้นบ่ได้
ใส่บะจานพักข่อย
หืม
พักข่อยจะอยู่ใส่ข่อยจะอยู่ใส่หน่อไม้เขาลืมแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งไปเลยเด้อพี่น้องห้าม
ครับ
หน่วยนี่จะว่าให้ใส่จังสีเลยเตี๋ย
ครับใส่เบิดเลยไอ้
ซุ้มนี่นะ ใส่หมดเลยป่ะ
นั่นละ ใส่เบิดเลย
อืมป้า
บ่ปะ
แล้วก็
พี่น้องใส่หมดเลยเลย
แล้วก็ประกอบสองหน่วย
บ่ปาดนำบ่
เออเอาเอา
ครับ
เดี๋ยวเขาเหยาะเหยาะมันแตกนี่เลยพี่น้องเด้อ
เอา ครับแมน
มันเหยาะมันแตกนี่เลย
แปลกสวมปุยลุยพอดีครับ
เหยาะเออเหยาะจังหน่อยก่อน เหยาะจังหน่อยก่อนพี่น้องเบิ้งไปเรื่อย
พี่น้องหูจะคำว่าปุยลุยวะ
<laughs> คุยลุย
มันนี่เสียบแบบปุยลุยนะ
บักหน้าเอา มักสมทำไหน
ครับ
อืม
ว้ายก็ใส่พอดีเราคุณไปใส่ส้มยังจะดี
เอาพอดีเนาะ
หัวผสม
พอดีเปรี้ยวๆอ่ะ
เออมันจะเปรี้ยวนั่นแหละเดี๋ยวนี้นี่น่าใส่แป้งนัวบักนาวใส่เอาเนาะน้ำปลาใส่แล้ว
อืม
แป้งนัวอันนี้ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวก็เด้อพี่น้องต้องซิมก่อนเด้
ยวก
เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ
อืม
อืม
เป็นไงครับ
อืมลืมบอกกอก
เป็นไงครับเชฟ
ป้าทำ ไอ้ก็ว่าไปโรงพยาบาลท่านไปกันว่าเสียบ นี่ <laughs> สองหน่วยเลยวะ
สองเลยเลยครับ
อืม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง วึบ
หุงลงแล้ว
อืม
อืม
โอ้ไอ้ผมชอบฝีมือที่มันเนี่ย
อึ๊บ พวกฝีมือเลยมันนี่
บ่ทันใจว่าบ่
มันทันใจ
ว่าบ่กว่าย่างเสียสุกเสียสายอะไรว่าสักใจให้
เอามาจับจับโคกไอ้นั่นเร็ว
จัดเองเลย มา
เอาโอเค
มามากินอันนี้ไหมคะ อันนี้อ่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมแต่แซ่บ
นี่ขับปุ่นมาก จังหน่อย
เนาะ
เมียนน้ำเนาะได้เบาคอซิม ลิ้นเพิ่นบางมันว่าเพชรแล้วเพิ่นมาเลย
บ่
ขาดเดียวยังบอกไอ้เด้อ
อืมหอม
เออ ต้องเฮ็ดจังซี่ได้อพี่น้องต้องขวดให้หมดเนาะเนาะ
ครับ
เอามันซิมเองแม่ของมันซิม แต่บอกความจริงรวดขาดเดียวยัง ใส่ยังน้ำปลา
พอพอ
โอ้พอแล้วพี่น้องโอเคครับเอาพี่น้องมาครับ
มามามาจ้า
ครับ สวัสดีครับ
กินกินมานี่ อืมลูกข่อยกระลินดินอยู่ทั้งหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปรถ
ฮะ
กินข้าวตอนเที่ยงครับ
อืม
เอา
ตอนบ่ายแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ายสองบ่ายสามมัน
แม่
มันสิบ่ายสามแล้วครับ
มาเที่ยงอีหยัง
<laughs> เพื่อจะก่อนเวลาละเบาก่อน
เอ้ยบาทนี่
อืม
จังหวะ
เอาเอา
ปัง พักขาไก่แห้งเข้ากันเบาขอ
อัน ฟุ้งฟุ้งบินต่ำ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกครับอันนี้มันเข้ากัน
ครับ อืม
อืม
อะไรที่
ตามมันนี่สมให้
โอ้ทำไรแตก
ส้มบ่
อืม
ได้
กินเส้นมัน ทองถามเจ้าว่าจางบ่ก็ใช้ปลาแดกให้
อืมโคตรแซ่บ
อืม
อืม เอายามาพ่นด้วยเนาะ
อืมนี่ๆใช้ปลาหมึกแห้งกระแทบอีกแบบนึง เนาะ
เพิ่นก็บ่เบิดดอก
อืม เอา
แมงมันมันนั่น มาน้ำมัน
เอาผัก
ครับ อืม
กินกินน้ำยิ้ม
อืมมะกะถิ่น กินกับตำหุ่งแซ่บอ่ะ
อ่า แซ่บอีหลี
อืม นี่ลูกด่วนน้อยๆนะ แล้วเผื่อไปตักถือหูวิ่งหมดเนี่ยนั่น
อืมมันอ่อนมันพริกอ่อน
อืม ผักพริกที่เพิ่นเอาไปกินได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะ เดี๋ยวกัน
อ่อนแต่เผ็ดเด้อ
อืมเห็นว่า
อืม
กินแม่ตำบักหุ่ง
อืมกินได้เนี่ย มันตำให้
แกงไม่ตำหุ่งมันก็สุดยอดนะพี่น้องเนาะอืม
อื
เบิดเมียมันเหรอครับ
มไม่อยากจมหมักเยเรียนเจ้าก็เบาก็เห็นบอก
อืม
ใจหมดใจหมดมันบอกไอ้
ไม่เปรี้ยว
อืม มันออกฤทธิ์ระบาด <laughs> อืม อันนี้กินนี่กินนี่ลูก
No.
โอ้ย
บ่กินมาสั่น
อืมโง่คนเนาะ
แกน้อยแซ่บอีหลีครับ
บอนเซอร์กินได้บ่เป็นหยังดอกเอาปลาหมึกตัวนี้คุณคนเก่งใจมึงเอาก่อนมัน
แกงน้ำไม่แซ่บเนาะ
กินหมดมือหมดขึ้นแล้วนะผม
อืม
ถามว่าบ่ข้อกินข้าวบ่นี่บ่มันว่าบ่กินเนี่ย
กินตลอด
อืม
กินหมดมื้อ
ว่าไปจะกิน
อืมตำบักหุ่ง
อ่างูเขาขอโทษแมงวันเลยพี่น้องเลย
ไม่เขา ตัดถอยกัน
ยังแมงวันเนาะ
ผมกินตำแต่ว่าสวมอีหลีวะ ตำบักหุ่งเฮา
เขาบอกเราจะเห็ดผม
มันออกฤทธิ์ตอนนั้นมันก็ได้ออกฤทธิ์เจ้าบอกข่อยแง่แง่ใส่โคกเบเบ็ดเขาก็เฮ็ดตามร้าน
เออ
แค่หาแค่หาหน่วยก็
เขาบอก น้องเขาบอก
มาเครือพ่วงมันถมขึ้นจะจ่าย
อืม
อืมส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 มชื่อว่าตำ
แค่หาหน่วยก็โอเคแล้ว
อืม
สมอีหลี
<laughs> ไอ้บอกแล้วว่า ไอ้จะได้ซี่หาหน่วยมันบอกใส่มันโหลดน้อยนี่เนาะ
อืม
มันน่าก็เปียงเคิง
แล้วซับอื้อนะครับ บ้าน
มาบวกเขากันเหมือนกัน
ได้ กินในก่อยน้ำเด้อ ให้พี่น้องว่าไอ้ตำแซ่บ
จากคือเก่าครับ
<laughs> ผมเนี่ยพี่น้องขอตัวหรือขออภัยอะไรกินแต่เส้นมันเอาน้อยนี่เนาะเดี๋ยวไปกินน้ำมัน
นั่นมันเปรี้ยวเด้อ
ครับพ่อกินน้ำ
ปลาไปอีกเพื่อผู้ใดนี่ ลอยกันได้จากตัว
เอาไปรถไปไปรถไม่ได้ตัว เขาใส่ปลากระไหล
พ่อกินยังมันก็มักน้ำพ่อหรอกคน
ลอยไปอีกนั่นครับ
แซ่บแล้วแกงทำไม
เดี๋ยวเบี้ยงให้
มันสิหอม
มันที่ยามมันยังไปกอดเอาหรอก
อืม
เขาเป็นคนจิตใจดีครับเลย
เห็นเอาเห็นเอาล่ม
จิตใจ เออ
ครับ
จิตใจ ขี่สงสารคน
เนี่ยเอาข้อเรานั่งแล้ว
นิสัยคือแม่
คนนั้นนั่นเนาะแล้วปีนท้องนะพี่น้อง
ครับเอาจานมา
บัดนี้ แล้วบัดนี้จะได้เห็นอ่าวยางไปถ้ากล้องบ่ได้จับได้พี่น้องเลย
อืม
วานไปกอดอ่าวให้อย่างนั้นความหมายก็
อืม
เป็นอย่างหลายบ่นะให้กำลังใจแบบ
ว่ามันเป็นอย่างที่ไงมากวาดเอาแบบ
เออ เขาลืมคิดเบื้องเรื่องกิ่งของเขานะ
เนี่ยครับ
อืม มาหน้าหน่อยเนี่ย ก็ย้ายท้องไหมครับเว้ย
เนาะ
เขาเป็นคนขี่สงสาร
เออ
ยาท้องเกิดใหม่
ย้ายท้องมาเกิด
โอ้ย
กินนะ
ว่าอะไรคิดว่าสิให้อีกได้บ่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
ถ้าว่าน่าให้อีกได้บ่เนี่ย
อืมเพิ่นปลื้มใจหลานเพิ่นกอดเพิ่น
ครับ
อืม
พอลุงว่าคือว่าเอาเอาน้องมานำเนี่ยโอ้ยว่ะ
เดี๋ยวพาไปอยู่
มุกเข้า มุกข่อยเหม็นเหล้าเหม็นยาสูบ
เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำไม้อยู่
เออสุดทาง
เดี๋ยวไอ้พาไปเล่นน้ำไม้ปุ๊อัน
พอเท่าแล้ว ถือมาหน้าดึงแขนไว้เอาขึ้นรถ
นี่ดีเอิญคือน้องพระเทาแหลม
เออพอเฒ่าแล้วมันแหละดีแล้ว
เออเราเป็นเอิญคือไอ้เงินนี่หว่า
ครับ
ถ้าเราความไปเล่นน้ำเล่าอยู่ในนี่เนาะ
พอเฒ่าแล้วไม่ไงไม่ไม่เฒ่าจ้า
อืม
เออรถ กูยากเขาได้
เอาไปยังอีน้อยวันนี้พี่น้อง
ง่าย
ให้แล้วพี่น้อง
เอา น้ำตาแดงหมดแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ให้เอาทายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันให้ให้แพ้วันฮะ
โอ
ว่าเพื่อนแม่ป้ามาพันให้
้ย อืม
ให้กินข้าวนั่น
มันขึ้นฮอดได้ป้า
พอเราอุกใจนะแม่
ขึ้นฮอดบ่
ขึ้นฮอด
คุณว่าเด้อผู้เลี้ยงเพิ่นเด้อ
ฮอดแห้งบ่
เป็นแต่อีตนเนาะสู
อืม
เอา
เอาเป็นว่าบดโศกพี่น้อง
อืมเป็นนังซี่แหละ
น้อง อืม
เมื่อในกินเหล้าตี
เออกินเหล้ามัน
เออ
กักหนึ่ง
อืมทาง
กินกักเดียว
เออ
ครับ
ขึ้นหอดยาย
กินกักเดียวแล้วก็เบิดแล้ว
ไปทางไหนล่ะบัดนี้
ขึ้นฮอดก็ได้แต่ขึ้นฮอดเห็นอะไร
มันไปแล้ว
อืม เธอจม
ไม่ลูกสาวเขาไปเล่น
คน
พี่น้องเอ้ยบ่าวคอแล้วมันคนน่ะ อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นฮอดไทยแล้วก็หายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม เรื่องเดียวต้นหลานหลานมาก่อน
นี่แหละอ้ายก็ได้ต้นย้อนจังซี่ล่ะ
เห็นร้านเนาะเลี้ยนมากวาดมาสั่นครับ
ดีใจแท้ๆเลย
อืม เอาบ่มาจะเรียนไปกอดเอาเด้ คันเอาเอาเอาขวดเราตีมไว้มองไหนเอาเสียงไว้ ไปหาซอกเห็นแล้วก็เอามาให้เด้มัน
เอามาให้เอามาขึ้นเงาครับ
เอามาให้คือเอา
แพงร้านแท้ๆเลย
อืม บ่มีอันน้องมาหน้าน้อยเดียวนี่
เอาว่าพึ่งได้ทอง
เออเออเออแม่น
ได้ทอง ก็แพงล้านจะบานเนี่ยสะ
เออ ไอ้ท้องมาเกิด
ขนาดพญายแหลมแล้วสึกมาบ่เห็นที่ดึงแขน
ดึง
เล่นน้ำปูเล่นผิดปกติ
เออ
อืม
ปานว่าตัวเรื่องเล่นแบบสัญชาตญาณ
แม่น
กินผักลินแหน่
ขี้มู
เดี๋ยวมันเผ็ดนะก็จะกินหมูนะ
เออ
กินนะก็กินเจ้ากิน
เดี๋ยวตัวกินกิน
เศร้าไห้เถอะ
อืม เอาคนเอามาอันนั้นเดมอน
อืม
ครับ
จิตใจเบื้องเบื้องลึกนะไอ้เข้าใจน้องอยู่ ที่แม่ก็เลี้ยงกันมาแต่น้อยเลยเด้พี่น้องเลย บ่แม่นว่านั่นเนี่ย
ไอ้เพชรน่ะก็คือการตอนแม่เสียน่ะก็ให้ได้ให้ว่า
มันออกมาอัตโนมัติหลด เอาพี่น้องให้ร้านก็กินเขาวเริ่มนี่เนาะ
ครับ
ไปสำนีได้อพี่น้องเอาล่าพี่น้องมา
สวัสดี
โอ้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยก็เราเลี้ยงตัวบนพี่น้อง
อืม